โยม มันธนา กราบขอโอกาสค่ะ กลางวันเกี่ยวข้องกับคนมาก ตอนค่ำทำรูปแบบ เผลอหลับ ฝันว่า ฟังพระอาจารย์ตอบปัญหาธรรมวิปัสสนา นะเดี๋ยวอะไรนะ ฝันว่าฟังพระอาจารย์ตอบปัญหาธรรม วิปัสสนาไม่มีหรอกว่าถูกหรือผิดอ่ะวิปัสสนาไม่มีหรอกว่าถูกหรือไม่ถูก มีแต่รู้ไม่ว่าเป็นยังไง แล้วนาฬิกาก็ปลุก สองทุ่มครึ่ง <laughs> โยมฟุ้งในธรรมหรือไม่คะไม่ใช่ฟุ้งในธรรมเรียกฝันฝันดี แสดงว่า ฟัง ฟังธรรมบ่อยนะฟังธรรมบ่อยจน จนเก็บไปฝันต่อ ถ้าฝันนั้นไม่มีไม่ได้มีเสียงเปิด เปิด วิดีโอหรือเปิด YouTube อะไรเนี่ยนะเก็บไปฝันล้วนๆแสดงว่า ฟังธรรมมากนะ ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แล้วรู้สึกในฝันก็ตอบถูก <laughs> วิปัสสนา วิปัสสนาเนี่ยจะไม่ ไม่มองไม่ตัดสิน ว่าสภาวะนั้นถูกหรือผิดเช่นว่าเผลอ ภาวนาไปพุทโธพุทโธแล้วมีเผลอเห็นเผลอเนี่ยนะ จะไม่ไปตัดสินว่าเผลอนี่ผิดหรือถูกแต่เห็นเฉยๆเออในฝันฝันดีนะฝัน ฝันว่าพระในในฝัน ตอบอย่างนี้ ใช้ได้เลยนะ ก็ อะไรอะเรียกว่าฝันดีก็แล้วกันนะ <laughs> คือแค่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น รู้เฉยๆส่วนจะถูกหรือไม่ถูกเนี่ยไม่ตัดสิน นะ แต่ถ้าในแง่ของ จริยธรรม จริยธรรมเช่น อยากจะไปตบเขา ต้องรู้ว่าอันนี้ผิด ไม่ทำ <laughs> นะ แต่ถ้าฟุ้งซ่านรู้ฟุ้งซ่านเป็นเรื่องของ ในใจนะ ในใจเรามีกิเลสตัวไหนก็รู้ทันกิเลสตัวนั้น รู้เฉยๆไม่ ไม่ไปตัดสินว่า อย่าคิดอย่างนั้นอะไรมันไม่ดีอะไรเงี้ยกลายเป็นว่า มันฟุ้งในธรรม มันไม่ได้ตอนเจริญวิปัสสนาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะไป ไปพูดเพื่อให้มันดับหรือว่าไปสั่งสอนใจว่าอย่าไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ มันแค่รู้ พอรู้ไปเนี่ยนะโดยที่ใจ ใจขณะนู้นเนี่ยรู้เฉยๆรู้ด้วยใจเป็นกลางเนี่ย สิ่งที่ถูกรู้นั้นจะแสดงไตรลักษณ์แสดงไตรลักษณ์ทันที มันก็คือว่า ไม่ได้ตัดสินว่าถูกหรือไม่ถูกในการรู้นั้นแค่รู้เฉยๆและความจริงจะปรากฏขึ้นมา ใช่ได้ <laughs> ฝัน ฝันเข้าท่าอยู่นะ